สวัสดีค่ะ Hobbyland Naradacrafts นะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตการตอกกระดุมแป๊กนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ มีอุปกรณ์ไม่กี่ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกเป็นเหล็กแหลมนะคะ ไว้นำร่องนะคะ ชิ้นที่สองก็คือชุดตอกตัวผู้นะคะ แล้วก็ชุดตอกตัวเมียนะคะ ค่ะ แล้วก็จานนะคะ จานสำหรับตอกนะคะ แล้วก็ค้อนบ้านไหนมีแบบไหนก็เอาแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็อะไหล่กระดุมแป๊กจะประกอบด้วยสี่ชิ้นนะคะ ตัวผู้สองชิ้น ตัวเมียสองชิ้นนะคะ นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะก็เอาเหล็กแหลมเจาะนำร่องผ้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำตัวเมียก่อนนะคะ จะเป็นฝาบนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็นำอะไหล่ชิ้นแรกที่เป็นฝานะคะ เสียบเข้าไปตรงด้านหลังนะคะ ที่จะเป็นฝา ขั้นต่อไปนะคะ ก็เอาอะไหล่อีกชิ้นหนึ่งที่เป็นรูบุ๋มนะคะ เราเรียกว่าตัวเมียนะคะ ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเขี่ยจานเนี่ยค่ะ เป็นหลุมนะคะ รองด้านท้ายนะคะ รองนะคะ แล้วต่อไปด้วยก็ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาอะไหล่แท่งตอกที่เป็นลักษณะเป็นเหมือนแท่งแหลมๆออกมาอย่างนี้นะคะ เราก็จะไปใส่ตรงช่องของตัวเมียนะคะ ค่ะ ตรงหลุมมันมันจะมีเหลี่ยมของมันก็เอาให้เข้าเหลี่ยมนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ใช้ค้อนตอกเลยค่ะ เบาๆนะคะ ให้มันติดกับผ้านะคะ แล้วก็ดึงออกนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับตัวเมียเป็นฝาข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำตัวผู้เป็นข้างล่างนะคะ เราจะทำตัวผู้เป็นข้างล่างมันนะคะ เราก็ใช้เหล็กแหลมนำร่องไปเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอาอะไหล่ตัวผู้ที่มีสองอัน เอาอันที่เป็นเดือยสูงๆมาก่อนนะคะ เสียบไว้ด้านล่างเลยค่ะ เอาจากด้านล่างมุดขึ้นขึ้นมา แล้วก็เอาอะไหล่อีกชิ้นหนึ่งที่เป็นตุ่มๆเล็กๆนะคะ เสียบปิดลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีชุดตอก ชุดตอกอันนี้ ชุดตอกตัวผู้มันก็จะเป็นหลุมนะคะ ลักษณะเป็นหลุมเห็นไหมคะ เป็นหลุมแล้วก็ครอบหลุมไป ตัวนี้เราจะไม่จำเป็นต้องใช้จานรองข้างล่างนะคะ ตอกได้เลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วก็ให้น้ำหนักพอสมควรนะคะ แล้วแต่ไปลองลองทำดู แล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็ปิดนะคะ ถ้าดึงแน่นดีก็แปลว่าใช้ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ